Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย The Giraffe the Pelly and Me ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นวรรณกรรมของคุณโรอัลด์ ดาร์ลค่ะ เป็นวรรณกรรมระดับโลกอีกเล่มหนึ่งนะคะ ที่พิงอยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ ที่เพิ่งเริ่มหัดอ่านภาษาอังกฤษเนี่ย อ่านวรรณกรรมของโรอัลด์ ดาร์ลค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฟังรีวิวและเรื่องย่อแบบไม่ spoil กันนะคะ แต่ก่อนจะไปฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เป็นเรื่องราวนะคะของเด็กคนหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าบิลลี่นะคะ เขาจะเดินผ่านตึกร้างตึกหนึ่งค่ะ อยู่เป็นประจำนะคะ แล้วเขาก็จะส่องเข้าไปดูในตึกค่ะว่าเฮ้ยในตึกร้างเนี้ยมีอะไรแอบซ่อนอยู่หรือเปล่า และวันหนึ่งนะคะ ตึกร้างนี้ก็ได้ถูกซื้อไปและทำการ renovate ครั้งใหญ่ค่ะ เป็นบริษัทนะคะ รับทำความสะอาดกระจกค่ะ แต่ว่าที่สำคัญนะคะ เจ้าของบริษัทไม่ได้เป็นคนค่ะ แต่ว่าเป็นสัตว์สามชนิดนะคะ ก็คือยีราฟ นกพีริแกน แล้วก็เจ้าลิงค่ะ เจ้าของบริษัทรับทำความสะอาดกระจกนะคะ แล้วเด็กชายบิลลี่เนี่ยก็ได้จับพลัดจับผลูค่ะ ไปเจอกับมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่เขามีคฤหาสน์ที่ใหญ่สูง แล้วก็เต็มไปด้วยกระจกมากๆค่ะ แล้วสิ่งที่มหาเศรษฐีคนนี้นะคะกำลังหาอยู่ก็คือพนักงานเช็คกระจกคฤหาสน์เขานั่นเองค่ะ ทั้งสี่คนนะคะก็ไม่รอช้าค่ะ ก็รีบตรงนะคะไปยังคฤหาสน์ของเศรษฐี แล้วก็สัตว์นะคะในเรื่องเนี่ยไม่ใช่เป็นสัตว์ธรรมดาทั่วๆไปนะคะ มันจะมีความพิเศษแฝงอยู่ในตัวของมันเนี่ยหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ เจ้านกพิลิแกนเนี่ยจะงอยปากของนกพิลิแกนธรรมดาเนี่ยมันก็จะเป็นปากแบบปิดๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเจ้าพิลิแกนนะคะ มันสามารถที่จะทำปากของมันเนี่ยเพื่อรองน้ำค่ะ เพื่อเวลาไปเช็ดกระจกใช่ไหมคะ มันก็จะรองน้ำขึ้นไปนะคะ แล้วก็คุณลิงเนี่ยก็จะเอาผ้ามาจุ่มในปากของนกพิลิแกนค่ะ แล้วก็จะงอยปากด้านบนเนี่ยก็จะหดให้บางๆลงนะคะ เพื่อคุณลิงเนี่ยก็จะได้ซักผ้าลงในปากของพิลิแกนได้สะดวก ส่วนเจ้ายีราฟนะคะ ก็มีความพิเศษคือคอของมันค่ะ สามารถที่จะยืดยาวได้แบบ unlimited เลยนะคะ จะเช็ดกระจกแบบสูงเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ทั้งสามตัวนะคะ ก็ทำงานร่วมกันอย่างขยันขันแข็งค่ะ แต่ว่าเรื่องราวนะคะก็ไม่ได้ดำเนินไปแบบราบเรียบค่ะ มันก็จะมีจุดไคลแม็กซ์ในเล่มด้วยนะคะว่าในขณะที่สัตว์ทั้งสามตัวเนี่ยกำลังเช็ดกระจกของคฤหาสน์อยู่เนี่ย เขาก็ได้เห็นการเคลื่อนไหวนะคะ มีคนเข้าไปรื้อค้นของอยู่ในห้องค่ะ นกพิริแกนนะคะ ก็เลยรีบลงมาบอกคุณมหาเศรษฐีเลยค่ะว่า เฮ้ย มีคนกำลังรื้อของอยู่ในห้องนะคะ มหาเศรษฐีตกใจมากเลยว่า เฮ้ย ห้องนั้นน่ะเป็นห้องภรรยาของมหาเศรษฐี แล้วก็มีทรัพย์สมบัตินะคะ อยู่มากมายเลยค่ะ เรานะคะจะต้องไปติดตามกันค่ะว่าสัตว์ทั้งสามตัวนี้จะจัดการกับโจรที่เข้ามาในห้องนะคะ เพื่อกำลังขโมยสมบัตินี้อย่างไรค่ะ ก็พิงนะคะ อยากจะแนะนำให้น้องๆนะคะ ระดับประถมหรือว่าผู้ใหญ่คนไหนนะคะ ที่เริ่มหัดอ่านภาษาอังกฤษเนี่ย อ่านวรรณกรรมของโรอัลด์ ดาร์ลค่ะ เพราะว่าเขาใช้ศัพท์ที่ไม่ยากนะคะ แล้วก็เนื้อเรื่องน่าสนุกติดตามตลอดเลยค่ะ แล้วก็มีภาพประกอบนะคะ อยู่เป็นระยะระยะในเล่มตลอดทั้งเล่มค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ